e come nei qua con con cena

Ich hier zum Schweizer Sie gut, aber saftig, ja? Ach, Saftig, alles. Da, Hallo, mhm. А тоа што ќе деце ќе ги ја финал, мајстрем. Овие деце นี่เป็นเค้กจากคุณย่านะคะคุณย่าเป็นคนทำเองคุณย่าขายเองน <c oughs> <c oughs> ะอันนี้นมเน

พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีแอปเปิคอนนะคะทุกคนค่ะชิแกนนะอันนี้เค้กฝีมือคุณย่านะคะคุณย่าทำงานหลานคุณย่านะดิคุณย่าฉันมาออกบุดเฮ้ยมาก คันอตเลยนต่อนัน่อสัางนแต่อะไรสักอย่างนี้นิสชุกุนิสตี่นสินางมาถามตลอดแซบบอแซบบอปีมือนั่งทำอาหาร เมื่อคืนแกนั่งทำทั้งคืนทํำเค้กมากองใหญ่ๆแบบนี้สองสามกองหนูคนขายเบิดนแล้วเหลือ่าเห็บพบุรุงใครนี่ยยาตุ้ยขายเป็นบ้าเฟี้ยแถวบ้านคุ่ยะเอนิต้า เป็นมาเฟียที่หู้จักเบิดทุกคนนามสกุลของคุณยาเป็นแบบว่าต้นทีเอ้ยนามสกุลกูเป็นคนที่ทก่อตั้งหมูห่บ้านนี้เลยค่ะกูเป็นนามสกุลของคนที่ก่อต <S <S ั้งหมู่บ้านใช่ไหมเพราะฉะนั้นกูจะกับญาจะ่อนขางสิรู้จักคนเยอะมากประมาณแบบน,ะนามสกุลคนดัง อันนี้คุณย่าออกแบบเองนะคะคุณย่าอายุ73ปีออกแบบเองทำเองทุกอย่าง I say mum decorating nice and m o m 73 years mm h hmm. e still work back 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 not like not get old she happy That's why she s still happy right huh? Yes <laughs> แซ่บแซ่บฝรั่งจะเรียกว่า forest cake นะคะประมาณแบบเค้กป่าเหมือนเหมือนป่าแห้งๆแ่ะเหมือนป่าแบบเหมือนป่าที่มันแห้งๆแล้วมันต้นไม้หักประมาณนี้ค่ะอันนี้จะเรียก forest cake เขาจะทำ e <c oughs> <ness> ํำกินในประมาณแบบว่าในพื้นที่ของค้นบ้านเขาสิเพราะบ้านเขาป่าอยู่ Amazing ่ะ Yes BTS เอา single